สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift ในกิจกรรม นิทานแสนสนุกนะคะ นิทานแสนสนุกวันนี้คุณครู Gift จะพาเด็กๆไปฟังเรื่องม้าน้อยร้องเพลงค่ะ เป็นนิทานคำกลอนนะคะ เกี่ยวกับเจ้าม้าตัวหนึ่ง อยากร้องเพลงเป็นเสียงเพื่อนของเขาในรูปแบบต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ม้าน้อยร้องเพลง เอ็กอีเอ็กเอ็กอากาศแจ่มใสยังมีพ่อไก่ตัวใหญ่เสียงดัง ขันเสียงไพเราะเสนาะน่าฟัง ลองขันดังๆ ให้ฟังอีกที เอ็กเอ็กเอ็ก สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในฟาร์มแสนสุข ได้ยินเสียงปลุกลุกขึ้นทันที ก๊าบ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  แม่เป็ดทราบดี ล้างหน้าเร็วรี่ ร้องอีกทีดัง ก๊าบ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  เจ้าแกะขนปุย แก้มยุยน่ารัก ร้องเพลงทายทัก ยักย้ายเอวส่าย แบะแบะแกะร้อง ดังก้องทั่วไป แกะร้องอย่างไร ร้องให้ฟังที แบะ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  มอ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  ใครหนอร้องดัง เสียงมีพลัง ก้องกังวานไกล แม่วัวนั่นเอง ร้องเพลงออกไป วัวร้องเสียงใหญ่ ร้องใหม่อีกที โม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  ในเล้าเจ้าหมู นอนอยู่ไม่ลุก เพื่อนๆต้องปลุก เจ้าหมูลุกตื่น อูดอูดเสียงหมู ไม่รู้วันคืน นอนหลับทั้งยืน ยังฝืนร้องดัง อูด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  เป็ดแกะวัวหมู น่าดูหนักหนา เจ้าไก่ตั้งท่า เท่กว่าใครใคร ต่างร้องบรรเลง เป็นเพลงสุขใจ ร้องเพลงเพลงใหม่ ฟังให้ดีดี เอกเอกกาบกาบ แบะแบะโมโม อูดอูด เจ้าหมามาใหม่ เพิ่งอยู่ในฟาร์ม อยากร้องเพลงตาม ด้วยความสนใจ ฮีฮีฮี เอ๊ะนี่เสียงใคร แม่เป็ดสงสัยเสียงใครตลกจัง ฮีฮีฮี ม้าน้อยเสียใจ เสียงไม่ไพเราะ เสียงฉันไม่เพราะ ร้องเพลงไม่ได้ ลองร้องแบบเป็ด เสียงเด็ดเกินใคร เปล่งเสียงออกไป ไม่เอาไหนเลย ฮับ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  เสียงเป็ดไม่ไหว ลองใหม่ดีกว่า เสียงวัวกินหญ้า ท่าทางน่าฟัง ม้าน้อยตั้งใจ ร้องใหม่อีกครั้ง เสียงไม่น่าฟัง ยังไม่ถูกใจ โฮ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  ลองเสียงเจ้าแกะ แบะแบะดีกว่า คงจะเข้าท่า เพื่อนน่าชอบใจ เจ้าม้าร้อง ลองร้อง เสียงก้องออกไป เสียงตัวอะไร ไม่น่าฟังเลย เฮ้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  เปลี่ยนเป็นเสียงหมู ฟังดูคงดี ลองร้องอีกที เสียงนี้คงไหว ม้าร้องแบบหมู ฟังอยู่ตกใจ คล้ายหวูดรถไฟ วิ่งไปวิ่งมา ฮูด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  ยังเหลือเสียงไก่ ลองใหม่อีกครั้ง ร้องให้ดังๆ ตั้งใจให้ดี ม้าน้อยร้องไป ไม่ร้องฮี่ฮี่ ม้าร้องอีกที เสียงนี้แปลกจัง เฮ้ฮี่เฮ้เฮ้ ม้าน้อยเสียใจ แต่ไม่ท้อแท้ ถึงเสียงเราแย่ แม้ไม่เอาไหน ลองอีกสักครั้ง ร้องดังลั่นไป ไม่เลียนแบบใคร ใช้เสียงตัวเอง ฮิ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  จิบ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  นกกระจิบทัก เสียงใครน่ารัก อยากรู้จักไว้ ม้าน้อยงุนงง ทำหน้าสงสัย กระจิบพูดใหม่ ให้ฟังอีกที จิบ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  กระจิบบอกว่า ม้าร้องเพลงเพราะ กระจิบฉอเลาะ ไพเราะจับใจ ม้าน้อยยินดี มีความมั่นใจ ม้าร้องเพลงใหม่ ให้ฟังอีกที ฮิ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  ถึงเช้าวันใหม่ พ่อไก่ขันปลุก เป็ดแกะวัวลุก ทุกตัวแจ่มใส มีแต่เจ้าหมูดูเพลียกว่าใคร ทั้งหมดตั้งใจ ขานไขร้องเพลง เอกเอกกาบกาบ แบะแบะมอมอ อูดอูด ม้าน้อยเดินมา เพื่อนจ๋าสวัสดี ฉันร้องฮี่ฮี่ ฟังดูดีไหม จังหวะฉันมี ดนตรีเร้าใจ เพื่อนๆชอบไหม ฟังใหม่อีกที กุบกับ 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 กุบ กับ ทั้งหมดบรรเลงเป็นเพลงดังก้อง ต่างตัวต่างร้อง คล้องจองนักหนา ม้าน้อยคนเก่ง ร้องเพลงทำท่า แสนสุขอุรา น่าฟังจริงๆ วูดวูดกุบกับ กับกาบมอมอ เอ็กเอ็ก ฮีฮอ มอมอ แบะแบะ
เป็นไงคะ สนุกไหมเอ่ยสำหรับนิทานเรื่องม้าน้อยร้องเพลง เจ้าม้าพยายามจะร้องเป็นเสียงเลียนแบบเพื่อนๆ แต่ก็ร้องไม่เหมือน สุดท้ายนะคะ ก็เกิดความมั่นใจว่าเสียงใครก็เพราะเหมือนกันแตกต่างกันไปเนาะแต่ละเสียงก็มีเสียงที่ไพเราะ ม้าน้อยก็มั่นใจในเสียงร้องของตัวเอง ก็ร้องเพลงร่วมกับเพื่อนๆ ที่สนุกสนานได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ